แอปพลิเคชันตัดต่อที่สามารถสร้างหลักแสนให้กับคุณได้ แอปพลิเคชันแรกนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือแอปพลิเคชัน CapCut นั่นเองค่ะ เอาไว้ตัดต่อคลิปนะคะ ตัดต่อคลิปสั้น ตัดต่อคลิปยาว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายไหน สายให้ความรู้ สายบันเทิง สายขายของ สายแม่ค้าออนไลน์ สามารถตัดต่อในนี้ได้หมดเลย สามารถตัดคลิปได้แบบว้าวๆและพรีเมียมเจ๋งๆ ที่แอปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนแอปที่ สอง ที่ครูแพรวาใช้ก็คือ ibis Paint ค่ะ เอาไว้แต่งรูปนะคะ ทุกรูปที่อยู่ในเพจครูแพรวาหรือว่าทุกรูปที่ครูแพรวาทำให้ลูกค้านะคะ ตัดต่อให้ลูกค้าหรือออกแบบให้ลูกค้าครูแพรวาใช้แอปพลิเคชันนี้ค่ะ หรือจะเป็นปกคอร์สของอาจารย์บัณฑิต หรือปกคอร์สของลูกค้าหลาย ๆ คนที่เข้ามาให้ครูแพรวาได้ให้ออกแบบให้นะคะ ส่วนแอปที่ สาม ที่ครูแพรวาใช้ก็คือ Photoroom นะคะ เอาไว้ die-cut สิ่งที่อยู่ด้านหลังของเราออกค่ะ เพื่อไปแต่งรูปหรือออกแบบรูปนั่นเองค่ะ และแอปพลิเคชันทั้งหมดที่ครูพูดมานะคะ ก็คือแอปพลิเคชันในมือถือค่ะ สามารถสร้างเงินหลักแสนหลักล้านได้จากมือถือได้เลยนะคะ เราเอาไปใช้กันดูนะคะ ใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ครูแพรวาด้วยนะคะ